มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์นะครับ ก็สำหรับนิเคอิเมื่อเช้าไม่มาครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็ลุ้นกันต่อบ่ายกันไปเบาๆแล้วกันนะครับ ถ้าเลขที่ผมวางถูกใจท่านตามแล้วกันครับ ตัวเปิดบ่ายครับที่ผมทันก็คือ 34053 ครับ 34053 นะครับ เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดและปิดเช้าเหลือ 1 กับ 8 8 กับ 1 นะครับ ถ้าสังเกตดูดีครับ เลขเหลือมาทุกวันครับ อย่างน้อยมาวันละ1ตัวทุกวันเลย บ่ายนี้ 1 กับ 8 8 กับ 1 อาจจะมา 1 ตัวหรือมาคู่กันเป็นไปได้ครับ เลขเหลือ 8 1 จะตรงกับท้ายพอดีท้าย 8 ท้าย 1 ตามตารางเป๊ะเลย อันนี้กลัวนี้เหมือนกันครับนะครับ บ่ายเดินดีอะไรเดินดี 5 6 6 5 เดินมาทุกวันครับ เมื่อวาน 5 หาย วันนี้ 5 อาจจะมาก็ได้ บ่ายนี้เป็นผมมีเลขในใจของผมอยู่นะครับ ผมชอบ 7 ครับ จริงๆอ่ะ7ผมจะเอาไว้เล่นบ่ายนะครับ จะเอาไว้วางบ่าย แต่ถ้าเรื่องมาเมื่อเช้า <laughs> ก็ขออ้างอิงหน่อยคือเมื่อวันจันทร์นี้ปิด 37 นะครับ เมื่อวันจันทร์เช้าปิด 37 นะครับ บ่ายปิด 9652 ครับ ระวัง 9652 มาให้ดีครับสำหรับบ่ายนี้ ซึ่งมันตรงกับตามตารางอะไรลองไปจับคู่เอาครับเผื่อใครอยากได้คู่บนล่างเนาะ ส่วนตัวผมชอบ 7 ครับ ขาลูกขาวิ่งจัด 7 ครับ 8700 6780 77 นะครับ ใครอยากได้คู่ 77 ไปดูเอา 77 96 แล้วก็ 16 ครับนะ100มัด8ครับ100มัด8ก็ 3 ตัวครับ 887 877 867 นะครับ 880 800 896 แล้วก็ 816 ครับสำหรับนิเคอิบ่ายได้ประมาณนี้ครับ ถามว่าระวังเลขพยายามไหม พูดถึงถ้าพยายามไปไม่เข้าแก๊ปก็ไม่มีความหมายนะครับ แต่ถือว่าทำที่ดีสุดแล้วไหมก็ทำดีครับ เพราะว่าพยายามจับนู่นจับนี่รันนู่นรันนี่พยายามดูดิความน่าจะเป็นมันจะมาหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆครับไม่ทราบว่ามาหรือไม่มาจริงๆครับ จนกว่าจะรู้คือบ่าย 3 โมง ขอไปครับบ่ายโมงตรงหรือไม่ก็9 โมงครึ่ง 3 โมงเช้า 3 โมงครึ่งตอนเช้าจะรู้แน่นอนครับว่าอะไรจะมาหรือไม่มาครับ เขาอยากให้นำไปเป็นแนวทางนะครับ อยากให้เป็นนำไปเป็นแนวทางสำหรับนิเคอิเจอทีวันจันทร์ครับบ่ายนี้ขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านครับ